สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์ Decklist ครั้งนี้จะเป็น Royal Paladin Standard นะครับ แต่ก็ยังอยู่กับ Blaster Blade เหมือนเคย เพราะว่า ของที่ใช้การได้ในส่วนของ Standard จริงๆ ส่วนใหญ่มันก็เป็นของที่แบบเล่นกับ Blaster Blade ซะเยอะ เพราะงั้นก็เลยต้องใช้ Blaster Blade ต่อไปนะครับ ก็เลยคิดว่าจัดแบบใช้ Blaster Blade เป็นตัวหลักไปก่อนละกัน ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับ Blaster Blade Text บอกว่าถ้าคุณมี rear 4ใบหรือมากกว่าบวก cri ถ้ามันยืน van นะครับ แล้วก็เมื่อลงสนาม van หรือ rear counter blast 1 soul 1ยิงแถวหน้า1ใบ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะใช้มันเป็นตัว ride ตอนเกรด2นี่แหละ เพราะว่า เวลาเล่นนะครับสมมติยัดนี่ไปก่อนละกัน ride ลงมาอย่างนี้ ถ้าอยากจะเอา cri ใน standard ตอนนี้มันจะมีตัวช่วยในการ Superior Call แล้วนะครับ จริงๆมี 2 ตัวคือนักเวทมิทิลกับอากาเนะแต่อันนี้ผมเลือกเป็นอากาเนะเพราะว่ามันใช้ง่ายกว่า เทคของอากาเนะบอกว่าเมื่อลงสนาม ช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ จ่าย counter blast 1หาปอนกันจากกอง1ใบ call ลง rear แล้วสับกอง ส่วนอีก skill ถ้า unit นี้ถูก boost ด้วยเผ่าไฮบริดพลังบวก 3,000 นะครับ ทั้ง van ทั้ง rear เหมือนกัน ซึ่งหลักๆก็เอาไปใช้หาปอนกันตัวนี้นี่แหละ search ลงมาปุ๊บอ่ะคุณก็จะมี rear guard 2ใบแล้ว เพราะว่าในตอนนี้ของ standard มัน ตัวเริ่มมันไม่วิ่งถอยหลังแล้ว ดังนั้นเวลาจะปูบอร์ดมันจะลำบากนิดนึง ถ้าเกิดต้องลงจากมือถึง 4 ใบมันจะเยอะเกินไป เพราะงั้นตัวอากาเนะจะเป็นตัวช่วยตรงนี้นะครับ นี่ก็เลยใส่มาด้วย แล้วก็ในส่วนของปอนกาวนะครับ เมื่อลงสนามถ้าแถวเดียวกับ unit นี้มี unit อื่นของคุณอยู่ soul charge 1ถ้า soul charge trigger พลังบวก 5,000 จนจบ turn ด้วยนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ปูเกมรอปิดเกมช่วงท้ายนะครับ ด้วยตัว Soul Saver นี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังอีกทีนึง อันนี้เราพูดถึงใน ตรงส่วนนี้ก่อน ซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่ามาตรขาดอีก 2 ช่อง นะครับ ถ้าเป็นไปได้ลงจากมือไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่ไหวจริงๆ มันก็ยังมีตัวช่วยอีกนิดหน่อยอย่างอันเลนกับมารอน 2 ตัวนี้ อันเลนนะครับ เมื่อลงสนาม เมื่อลง rear อย่างนี้ จ่าย counter blast 1 call มือ1ใบ ลงช่อง rear guard ที่มีเกรดไม่เกิน vanguard ของคุณ ถ้า call จั่วหนึ่ง ก็คือเป็นการลุ้นว่า call ลงมาแล้วเราจะได้จั่วอีกสักใบหนึ่งที่จะเอามันลงเล่นหรือเปล่านั่นเองแต่ว่าคุณต้องดึงสักคนลงมาอย่างนี้ก่อน นะครับ มันก็จะใช้ยากนิดนึงขณะที่ตัวมารอนบอกว่า ถ้าเมื่อ rear guard ใบอื่นคุณลงสนามในแถวเดียวกับ unit นี้ ในคอลัมน์เดียวกัน จ่าย counter blast 1จั่ว1พลังบวก 3,000 นะครับ สมมุติถ้าเกิดเรามี2 counter blast ใช้ text ของอากาเนะ call ปอนกันลงมาอย่างนี้ เราใช้ text ของมารอน counter blast 1จั่ว1เผื่อจะจั่วเจออะไรสักอย่างที่เอามาต่อแถวกับอากาเนะอย่างนี้ก็ได้ คุณก็จะมี 4 หรืออาจจะต่ออย่างนี้ก็ได้คุณก็จะมี 4 ตัวให้ Blaster Blade ตีบวก cri แต่ว่าถ้าเกิดเวลาเล่นมันทำลำบากจริงๆ ก็ไม่ต้องฝืนก็ได้ <laughs> นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ในส่วนของ Blaster Blade เพราะว่า deck นี้ไม่ได้จับมาเพื่อ ใช้ cri ของ Blaster Blade ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันทำยากไปสำหรับในส่วนของ standard อากาเดจริงๆ มีไว้เพื่อเรียกปอนการลงมาชาร์จ soul มากกว่า รอตั้งเกมให้ Soul Save ลงมาปิดทีหลัง แล้วก็ใช้เป็นตัวแฮบุกต้นเกมได้ด้วย เพราะถ้าเกิดเราไปฝ่ายเริ่มก่อน เราอาจจะเอาปอนกันลงข้างนี้แล้ว ช่างเรื่อง soul charge มันเลยก็ได้ นั่นเองแล้วก็ตี ตีตีสามเลนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็เลยจัดมาเป็นแบบนี้ ทีนี้พอขึ้นเกรด3นะครับ ตัว ride ช่วงต้นจะมี choice อยู่ 2 ตัว คือ Unfed Early กับ King Unfed Unfed Early มัน counter blast 1เมื่อ ride counter blast 1 call Blaster Blade ลงข้างจาก soul หรือจากมือ แล้ว Blaster Blade ใบนั้นบวกหมื่นซึ่งเมื่อรวมกับ Gift Force ถ้าเกิดเรายัดให้ Blaster Blade Blaster Blade จะตี30,000แรงมากๆนะครับ แล้วยังแรงได้มากกว่านี้อีก ถ้าเกิดเราลงวิงการลงมา boost ให้ Blaster Blade อย่างนี้ เพราะมันบอกว่า Blaster Blade ที่อยู่คอลัมน์เดียวกันบวก5,000 มันก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ 30,000 38,000 43,000อย่างนี้สำหรับการบุกใน ครั้งแรก นะครับ ถือว่าเป็น power ที่สูงมากจริง ๆ ยิ่งถ้าเกิดเช็คเจอ cri ก่อนแล้วโยนให้นี่น่าเสียกันแน่นอน นะครับ ก็ยังจะเป็นมุกหากินต่อไปสำหรับใน deck นี้ ส่วน King Unfed นะครับ เทคบอกว่า จ่าย counter blast หนึ่งหา Blaster Blade จากกอง call ลงช่อง rear guard unit นั้นบวก5,000แล้วสับกอง ก็เป็นตัวที่ทำงานคล้ายๆกับ Unfed Early แต่มันดีกว่าเพราะว่ามันหาจากกองมาเลย บางครั้งเวลาเล่นเราอาจจะ พอขึ้นเกรด2อ่ะ Blaster Blade อาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้เรา ride เป็นอากาเนะเพราะว่าอากาเนะมัน counter blast หนึ่งหาของได้ มันหาป้องกันได้ อ่ะไม่เป็นไร เสร็จแล้วพอขึ้นเกรด3เป็น King Unfed ก็ใช้ text ของ King Unfed counter blast หนึ่งหา Blaster Blade ลงมาก็ได้เหมือนกันแล้วก็โยน gift ให้อย่างนี้ มันก็จะพลัง 25,000 15,000บวกหมื่นเป็น25,000บวก8 25,000บวก8เป็น33,000บวก5,000เป็น38,000นี่ก็คือตี38,000ก็ยังถือว่าแรงมากอยู่ดีสำหรับในเลนนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณมี วิงกันอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มีวิงกันคุณเอาตัวอื่นมา boost มันก็ยังตีแรงอยู่ดี นะครับ ต่อให้ไม่บวกเพิ่มอีก 5,000 ก็ตาม เพราะมันได้ buff ทั้ง gift ทั้ง buff จาก Unfed เองถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่ นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งของตัว King Unfed นะครับ บอกว่าถ้ามี Blaster Blade อยู่บนช่อง rear guard พลังบวกหมื่นใน turn ของเรา ซึ่งตรงนี้แปลว่า โยน gift ให้ rear ไปเลยก็ได้ เพราะอัน King Unfed ก็จะมี gift ของตัวเอง ก็จะเหมือนมีพลังเหมือนมี gift ของตัวเองอยู่ดี เพราะมันมี Blaster Blade อยู่ในสนามพลังมันบวกหมื่นใน turn ของเรา ที่เหลือคุณก็แบบเอาอะไรมา boost มันก็ได้มันก็ตีหนักแล้ว ตีหนักพอมี gift เลยนั่นเอง นะครับ มันเหมือนเป็น skill ที่ ชวนให้ผู้เล่นอยากจะเอา gift ไปแปะข้างมากกว่าที่จะแปะ van นะครับ ไม่เหมือนกับของคาเงโร่นั่นเองก็เป็นอีก วิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งทีนี้พอเล่นเล่นไปเรื่อยๆ soul เริ่มอยู่ตัวละมีสัก5 soul ก็ ride เป็น Soul Saver ไปเลย เพื่อปิดเกมนะครับ Soul Saver บอกว่า soul blast 5ชี้ unit 6ใบบวก15,000แล้วก็เมื่อโจมตี soul charge 1ได้ สามารถ soul charge 1ได้เพราะงั้นหมายความว่าคุณตียังไม่ชาร์จก็ได้ ถ้าคุณกลัวกลัวแบบตีแล้ว charge trigger เข้าอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ปิดสกอร์เพราะว่ามันบวกพลังเยอะมากจริงๆ ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวอื่นๆ ในสนามของเรามีอะไรก็ลงลงให้เต็มอย่างนี้เราตี แล้วคุณจะแปะ gift แปะ force van force rear อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เลย นะครับ เพราะว่ามัน สำหรับในส่วนของรอยัลเนี่ยด้วยความที่มันบวกพลังทั้งบอร์ดได้ค่อนข้างเยอะมันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเอา gift โยน van อย่างเดียวไม่เหมือนของเคโล นั่นแหละมันต้องใช้ rear เยอะต้องแต่ว่ามันก็มีความสามารถในการหา rear มาลงได้ตลอดเพราะงั้นมันเอา gift แปะข้างมันก็ได้อยู่ดี นะครับ ก็จะเป็นตัวปิดของ deck ซึ่งก็ไม่ได้มี combo อะไรเพราะว่ามันมีตัวปอนกันกับอากาเนะเป็นตัวชาร์จ soul ให้อยู่แล้วเพราะงั้นมันก็จะใช้ soul แบบประมาณ1หรือ2ก็จะถึงแล้วนั่นเอง อันนี้อาจจะเห็นว่าขาดไป1ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดลงปอนกัน ลงมา soul charge 1มันก็จะมี soul 5พอดี นะครับอันนี้ในกรณีที่ได้3อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยอธิบายลำบากอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันทำได้ภายในการใช้ปอนกันสักครั้ง2ครั้งนั่นเอง นะครับเผลอๆบางทีแบบเล่นๆแล้ว soul save ไม่ขึ้นด้วยซ้ำก็อาจจะจบเกมด้วย King Unfed กับ Buster Blade ก็ได้ก็ตีไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนมี force 2ตัวอยู่ดี นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่า combo มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับสำหรับใน deck นี้ ที่เหลือมันจะเป็นเรื่องเล่นต่อพลังกันอย่างเดียวนะครับคุณจะเห็นได้ว่าอากาเนะมีเทคก็คือถ้า hybrid boost จะพลังบวก 3,000 ด้วยเพราะฉะนั้นตัวที่จะต่อ boost กับอากาเนะได้ดีสุดไม่ใช่วิงกันไม่ใช่มึง มึงมีหน้าที่ต่อกับบัตเตอร์เบด ก็จะเป็นตัว ไลออนเมสตาเลียนตัวนี้นะครับเทคบอกว่าถ้ามี rear 4ใบหรือมากกว่าพลังบวก 3,000 ก็คือจะเป็นตัว boost หมื่นได้นั่นเองพอ boost ให้อากาเนะมันก็จะตี 23,000 ถ้ามี force ใบหนึ่ง มันก็จะตี 33,000 33,000 นี่คือ heal ใบเดียวยังเอาไม่อยู่ด้วยนะครับต้อง heal แล้วอีกเพิ่มอีก 5,000 ถึงจะเอาอยู่มันเป็นตัวเลขที่สูงมาก นั่นเองหรืออย่างในกรณีของข้างบัตเตอร์เบดตรงนี้ 20,000 28,000 33,000 เหมือนกันนี่ก็ต่อพลังตีข้างก็ 33,000 ได้ถ้ามี gift นั่นเองส่วนอันเฟดช่างมาแล้วกัน เพราะว่ายังไงซะส่วนใหญ่ก็จะโดน PG อยู่แล้วนี่ก็คือจะจัดโดยพยายามให้ข้างมันกดดันฝ่ายตรงข้ามเขาให้ได้นั่นเอง ส่วนอันเลนกับมารอนเป็นตัวที่มีไว้เพื่อหาเรื่องจั่วซะมากกว่า นะครับก็ไม่ได้ ก็ถ้าเกิดวิงกันมันไม่ขึ้นคุณก็ลงมารอนแทนก็ได้ก็พลังอาจจะตกไปนิดหน่อยแต่ก็ได้เวลาลงข้างหน้ามันก็ได้จั่วอย่างนี้มันก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มหรืออันเลนก็ใช้เป็นตัวเล่นช่วงต้นเกมได้ถ้าเกิดบังเอิญมันขึ้นมือแล้วแบบคุณลาก คุณมีอีกตัวหนึ่งให้ลากลงมาแล้วเอาจั่วอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็น2ตัวที่เอาไว้ใช้ เล่นช่วงต้นเกมซะมากกว่าแล้วที่เหลือคือตั้งบอร์ดให้ได้ประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเป็นอย่างเงี้ยสักข้างหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นคุณอาจจะอีกข้างหนึ่งคุณอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะครับมันไม่ได้ fix มากแต่ขอให้มีสักข้างหนึ่งตีให้ถึงสัก 33,000 บวก force แล้วเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับซึ่งเกรด2อีกตัวที่ผมใช้จะเป็นเบลกิอุสตัวนี้เทคมันใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายกว่าจารอนก็เลยใช้ skill บอกว่าถ้า van เป็นเกรด3หรือสูงกว่าพลังบวก 3,000 text เป็น continue ไม่ได้บอกว่าใน turn เราด้วยหมายความว่าถ้าเกิดเป็น turn ฝ่ายตรงข้าม มันก็ยืม 13,000 อยู่ดีถ้าเกิด van เราเป็น เกรด3นะครับมันก็จะเอามาต่อกับสตาร์เลียนได้ มันก็จะตี 33,000 ได้เหมือนกันนั่นเองก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่ไอ้นี้มาด้วย นะครับ สำหรับสัดส่วนการ์ดนะครับ นอกเหนือจากตัวเริ่มตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น King Unfed 3 ตัวกับ Unfed Early 3 ตัว นะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญหนีกันไม่ค่อยพ้นเท่าไหร่ แล้วก็ใส่ Soul Save แค่ 2 พอ เพราะว่าเอาจริงๆ deck เนี้ยมันแค่ตัว Unfed 2 ตัวเล่นคู่กับ Blaster Blade มันก็ เก่งพอจะตีปิดเกมได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Soul Save นี่คือ เป็นตัวเอาชัวร์อีกทีนึงเผื่อว่าแบบเกมมันเริ่มนานแล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาเข้า5 damage พอดีไอตัวนี้จะเป็นตัวที่ปิดได้ค่อนข้างชัวร์มากก็เลยใส่มา 2 ตัวนะครับส่วน Blaster Blade 4แน่นอน เพราะว่าถ้าไม่มี Blaster Blade Unfed มันจะกระจอก คือไม่มี Blast Blade แล้วมันไม่เก่ง เพราะงั้นมันต้องใส่ Blast Blade 4นะครับก็เลยติดมาด้วยแล้วก็ด้วยความที่ใส่ Blast Blade มา 4 ตัวแล้วมีเทคเรียกได้ตลอดนะครับอย่างเทคของ King Unfed อย่างนี้ผมก็เลยใส่วิงก้ามา 4 เลยเพราะจะเอามายืนต่อกับ Blast Blade อย่างเงี้ยแหละให้ Blast Blade มันตีแรงขึ้นไปอีก มันก็จะตีได้ถึง 23,000 โดยที่ไม่มี gift พอมี gift ก็ up เป็น 33,000 ก็ตีแรงมากนะครับก็เลยจะใส่วิงกันไว้ด้วย อากาเนะใส่ 3 นะครับ แล้วก็ปอนกัน 3 เพราะว่าผมเอาที่มาลงให้กับเบลกิอุส4ตัวอย่างนี้ ซึ่งเอาจริงๆคุณอาจจะเปลี่ยนเบลกิอุสเป็นอากาเนะก็ได้ นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะเปลี่ยน วิงการเป็นปอนกันก็ได้เผื่อ search อย่างนี้แล้วแต่ละกันแต่อันนี้ผมเลือกแบบนี้ไว้ก่อน นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแฟร์เมลสตาร์ ไลออนเมนสตาเลียน3ตัวเอาไว้ยืนต่อพลังนะครับต่อกับเบลกิอุสก็ได้ต่อกับอากาเนะก็ได้ต่อกับบาร์เบดอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ <laughs> บาร์เบดมันฟิกกับวิงกันซะมากกว่า นะครับส่วนอีก2ตัวก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็น อันเลนกับมารอนนะครับคู่นี้ เอาไว้หาเรื่องจั่วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโครงหลักๆส่วน trigger ก็จะใช้เป็น8 คี4ดอ เหมือนเคยนะครับเพราะว่าเป็น plan ที่ safe ที่สุดแล้วซึ่ง พี่ดอก็ใช้เป็นดอ PG เช่นกันเพราะว่ามันมีที่ให้ผมเล่นเลือกตัวเล่นเยอะถ้าเกิดคุณจะใส่เป็น PG ปกติคุณก็ตัวที่หน้าหักออกที่สุดเป็น ไอ้2ตัวนี้ มากกว่าเพราะว่าไม่ได้มีส่วนสำคัญในการต่อพลังมากนะครับเอาออกก็ได้แล้วเปลี่ยนเป็น PG ถ้าเกิดคุณจะใช้ PG ธรรมดา แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้เป็น PG ดอซะมากกว่าเพราะว่าตอนถ้าเล่นกันใน standard อ่ะคุณจะไม่เจอท่านเทพคิชิมะตีอยู่แล้ว <laughs> ดังนั้นก็จะกาดได้ตามปกติดอ PG ก็ใช้ได้ปกติเพราะงั้นมันจะเล่นได้ไม่ลำบากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็น standard อะไม่แน่เอ้ยถ้าเกิดเป็นพรีเมียมอะไม่แน่ นะครับก็จะประมาณนี้ อย่างที่บอกไปคือ deck มันก็ไม่ได้มี combo อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าเล่นค่อนข้างง่ายต่อพลังได้ง่ายบวกพลังได้ง่ายนะครับ คุมบอร์ดของตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยเพียงแต่ปัญหาของมันจะอยู่ที่การคุม counter blast มากกว่าผมไม่มีตัวหงายเลยนะครับไม่เหมือนกับของคังเงโร่ นี่ก็กิน Blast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  ถ้าจะใช้ Blast Blade อีกยิ่งหนักเลยทีนี้กิน soul ด้วย มันก็จะควบคุมทรัพยากรลำบากหน่อย นั่นเอง อันนี้ก็ต้อง อยู่ที่การควบคุมของเราว่าเราจะใช้ skill ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่ามันตอนนี้มันไม่มีตัวหงาย dam จริง สำหรับ standard ถ้าเกิดเป็นของพรีเมียมก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ มันก็จะ คุม counter blast ได้ง่ายกว่านี้ นั่นเอง ก็จบกันไปนะครับสำหรับ list ของ Royal Paladin ครั้งนี้ ครั้งหน้าจะเป็น อะไรก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ